สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะก็มาพบกับลูกสาวคนเล็กบ้านสมเด็จอีกแล้วนะคะวันนี้หนูก็มีพระมาแนะนำให้คุณผู้ชมเลือกชมเลือกดูกันอีกแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจปิดพระนะคะก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด ได้เลยนะคะหรือว่าโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะทุกท่านนะ นะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาและนาฬิกานะคะวันนี้หนูขอเริ่มกันที่องค์แรกกันเลยนะ องค์นี้ค่ะ สวยๆเลยนะคะเนื้อ ออกเหลืองๆนะคะมีแตกลายงาด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาส่องกันเลยนะคะท่านผู้ชมนะ ประมาณนี้ค่ะ เนื้อก็ประมาณนี้เลยนะ ด้านหลังนะคะ แตกลายงาชัดเจนนะคะ ประมาณนี้นะคะองค์นี้องค์ที่หนึ่งนะคะก็ปิดที่สามร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะสององค์ห้าร้อยนะคะทุกท่านนะ ผ่านนะคะองค์ที่หนึ่งต่อมาค่ะ องค์ที่สองนะคะองค์นี้ สวยๆเลยนะคะด้านหลังก็มีร่องรอยการใช้งานมาอย่างยาวนานนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะองค์ที่สององค์นี้นะ ประมาณนี้นะคะองค์ที่สอง ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้คือองค์ที่สองนะคะองค์ที่สองก็ปิดที่สามร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะสององค์ห้าร้อยนะคะองค์ที่สอง ผ่านนะคะต่อมาองค์ที่สามค่ะ เนื้อสวยมากๆเลยนะ นะคะ บิ่นตรงนี้นิดนึงนะคะ บิ่นตรงนี้นิดนึงนะคะทุกท่านไม่อยากขายเลยนะคะแบบนี้ ไม่อยากปล่อยเลยนะคะถ้าบิ่น องค์นี้ไม่ปล่อยก็ได้นะคะ ไม่ปล่อยค่ะแล้วก็ไม่ส่องด้วยนะคะ ต่อมาค่ะต่อมาเป็นองค์ที่สี่เลยแล้วกันนะคะองค์ที่สี่ องค์นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยนะคะองค์ที่สี่นะ ประมาณนี้นะคะ เนื้อเก่าๆเลยนะ เนื้อเก่าๆเลยนะคะท่านผู้ชมนะ ประมาณนี้นะคะ องค์นี้ก็คือองค์ที่สี่นะคะ ก็ปิดที่ สามร้อย บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สององค์ห้าร้อยนะคะ ทุกท่านนะ ต่อมาค่ะเป็นองค์ที่ห้าองค์นี้นะคะ องค์ที่ห้าองค์นี้ก็สวยๆเลยนะคะ เก่าๆเลยนะ เก่านะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์ที่ห้าองค์นี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ องค์ที่ห้านะ องค์นี้ก็คือองค์ที่ห้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยนะคะ ค่ะ องค์ที่ห้าก็ปิดที่ สามร้อย บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สององค์ห้าร้อยนะคะ องค์ที่ห้าผ่านค่ะ ต่อมาค่ะ องค์ที่หก องค์ที่หกเป็นแบบนี้เลยนะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะ ด้านหลัง เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์ที่หกนะคะ ประมาณนี้นะคะ องค์ที่หก ส่องกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้ก็องค์ที่หกนะคะ ก็ปิดที่ สามร้อย บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สององค์ห้าร้อยค่ะ องค์ที่หกผ่านนะคะ ต่อมาค่ะ องค์ที่เจ็ดนะคะ องค์นี้ นี่ค่ะ เนื้อดำๆเลยนะคะ แล้วก็มีคราบน้ำเต้าหู้นะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์นี้ ประมาณนี้นะคะ มาที่ด้านหลังค่ะ องค์ที่เจ็ดก็ประมาณนี้เลยนะคะ ปิดที่สามร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สององค์ห้าร้อยนะคะ องค์ที่เจ็ดผ่านนะคะ ต่อมาค่ะ องค์ที่แปดนะคะ องค์ที่แปด เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์ที่แปดองค์นี้นะคะ เห็นจีวรชัดเจนนะคะ ท่านผู้ชมนะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ องค์ที่แปด ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้คือองค์ที่แปดนะคะ ก็ปิดที่สามร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สององค์ห้าร้อยนะคะ องค์ที่แปด นะคะ ต่อมาค่ะ องค์ที่เก้านะคะ องค์นี้ นี่ค่ะ มีตัวหนังสืออะไรด้วยนะคะ ลงรักทองนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์ที่เก้าองค์นี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ องค์ที่เก้านะคะ องค์นี้นะ องค์ที่เก้านะคะ ประมาณนี้ค่ะ องค์นี้คือองค์ที่เก้านะคะ ก็ปิดที่สามร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สององค์ห้าร้อยนะคะ ทุกท่านนะ นะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่สิบค่ะ องค์ที่สิบเป็นองค์นี้เลยนะคะ เก่าๆเลยนะ แตกลายงาชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์ที่สิบ ประมาณนี้นะคะ องค์ที่สิบ ประมาณนี้นะคะ องค์ที่สิบก็ปิดที่สามร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สององค์ห้าร้อยค่ะ ต่อมาค่ะ องค์ที่สิบเอ็ดองค์นี้นะคะ เป็นลงรักทองนะคะ ด้านหลังเป็น กวนอูนะคะ ใช่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะ เบลอนะคะ ต้องขออภัยด้วย ส่องกันเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ องค์ที่สิบเอ็ดด้านหลังนะคะ เป็นประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้ก็คือองค์ที่สิบเอ็ดนะคะ ก็ปิดที่สามร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สององค์ห้าร้อยค่ะ องค์ที่สิบเอ็ดผ่านนะคะ ต่อมาค่ะ องค์ที่สิบสอง องค์นี้หนักๆเลยนะคะ นี่ค่ะ น่าจะเป็นเนื้อสีทองนะคะ แต่ว่าเป็นคราบดำๆที่ปิดบังอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อโลหะนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยนะ ประมาณนี้นะคะ องค์นี้ก็คือองค์ที่สิบสองนะคะ ปิดที่สามร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สององค์ห้าร้อยนะคะ ทุกท่านนะ นะคะ ต่อมาค่ะ องค์ที่สิบสามนะ องค์ที่สิบสาม องค์นี้สวยๆเลยนะคะ เนื้อเก่าๆเลยนะ เป็นเนื้อเก่าๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์ที่สิบสามนะคะ องค์นี้ ประมาณนี้นะคะ องค์นี้องค์ที่สิบสามนะคะ มาที่ด้านหลังค่ะ ประมาณนี้นะคะ องค์นี้คือองค์ที่สิบสามนะคะ ก็ปิดที่สามร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สององค์ห้าร้อยค่ะทุกท่าน นะคะ ต่อมาองค์ที่สิบสี่ค่ะ องค์นี้ เก่าๆเลย เป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์ที่สิบสี่องค์นี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ องค์ที่สิบสี่นะคะ องค์นี้ ประมาณนี้นะคะ องค์นี้คือองค์ที่สิบสี่นะคะ ก็ปิดที่สามร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สององค์ห้าร้อยนะคะ ทุกท่านนะ นะคะ ต่อมาองค์สุดท้ายค่ะ องค์ที่สิบห้านะคะ ด้านหลังก็เป็นปักหมุดแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์นี้จะส่องเห็นไหมนะ ก็เนื้อประมาณนี้นะคะ ปักหมุด เก่าๆเลยนะคะเนี่ย เก่าๆเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ องค์นี้ก็คือองค์ที่สิบห้านะคะ ก็ปิดที่สามร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สององค์ห้าร้อยนะคะ องค์นี้คือองค์สุดท้ายนะคะ คุณผู้ชมนะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด ได้เลยนะคะ หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตอบแชทไวรับไวแน่นอนนะคะ สนใจปิดพระก็แอดมาเลยนะคะ ทุกท่านนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณผู้ติดตาม ขอบคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ